สำหรับ วิทยากรผู้บรรยายของเราเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็ท่านอยู่กับเราครึ่งวันตั้งแต่บ่ายสามถูกไหมครับ จริงๆเป็นวิทยากรที่ผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะยกย่องบางอย่างให้ท่านนะท่านเป็นเหมือนมนุษย์เหล็กนะครับแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็ผ่านมันมาได้เฉียดขนาดไหนท่านก็ยังลุยกับงานโรตารี่อยู่สม่ำเสมอและก็ไม่เคยขาดผมเพิ่งเจอเพิ่งเจอท่านแรกนะครับ เฉียดเฉียดผมว่า เฉียดตายเหมือนกันนะกับอุบัติเหตุที่น่าน่าเป็นห่วงเราเป็นห่วงท่านเหมือนกันนะครับวันที่เราได้ยินข่าวท่านบอกว่า ปิด ไม่ให้ถึงท่ารู้ เพราะว่าท่านยังทำหน้าที่ของผู้นำของโรตารี่อยู่โดยที่จะไม่หยุด ไม่ให้เสียขวัญกำลังใจในภาคด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขอปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าการภาคจักรชัยวิสุทธากุลครับ
ท่านผู้ว่าการภาคดรธกิจท่านผู้ช่วยจตุพรฝ่ายหาสุข ท่านสุวิทย์วงศ์เรืองดีท่านเลขาภาคนะครับแล้วก็ หัวมิตรโรตาเรียน สุภาพบุรุษแห่งโรตารี่ครอบครัวโรตารี่ทั้งหมดครับ วันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาสองปีที่อยากจะมาเยี่ยมเมืองแร่ภูเก็ตใจจะขาด ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสองท่านก่อนนะครับท่านแรกก็คือท่านนายกเลิศตามที่เป็นช่วยทำงานของกองบรรณาธิการศาลผู้ว่าการภาคท่านลืมนะครับ ฉบับนี้อย่าลืมอ่านศาลผู้ว่าการภาคมันจะไม่เหมือนใคร นะครับและท่านจะติดตามหรือเปล่าเรื่องของท่าน นะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะต้องติดตามตอนต่อไป ขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับท่านอดีตนายกจอมที่ช่วยมาทำเรื่อง Save Underwater World ให้กับภาคสามสามศูนย์ นะครับ สิ่งที่วันนี้ผมมาเยี่ยมสโมสรเหมืองแร่ภูเก็ตอย่างเป็นทางการ ไม่มีอะไรเป็นห่วงครับทุกอย่างเหมืองแร่ภูเก็ตทำแล้วและทำได้ดี นะครับโดยเฉพาะเรื่องผลกระทบ กับ ในหลายๆด้านที่โรตารี่เป็นห่วงอยู่ในเรื่องแรกคือผลกระทบในสโมสร สโมสรทำอะไรแล้วมีผลกระทบไหม นะครับสโมสรทำแล้วทุกคนได้ร่วมงานไหมนั่นคือผลกระทบว่าทุกคนต้องร่วมงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นสองผู้ที่ได้รับได้รับไหมหลายๆโครงการที่ท่านบำเพ็ญประโยชน์เสนอขึ้นมามีผลกระทบกับ เยอะมากกับทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมมือด้วยหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับอันดับที่สามในภูเก็ตรับรู้แล้วว่าเหมืองแร่คือใครเหมืองแร่ทำอะไร ไม่เช่นนั้นท่านจะเพิ่มสมาชิกอย่างก้าวกระโดดได้อย่างไรในเมื่อคนเหล่านี้ไม่ได้ รู้ว่าท่านทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์มันออกมาโดยตัวท่านเองอยู่แล้วนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจท่านยังมีโมเดลให้กับผมไปต่อยอดในปีหน้านะค ในเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกภาพ นี่คือโมเดลใหม่นะครับของโรตารี่ นะครับเมืองแร่ภูเก็ตเป็นโมเดลใหม่ที่สามารถผสมผสานระหว่างธุรกิจบวก การบำเพ็ญประโยชน์ ทำให้ผมเชื่อว่าจะต้องดลใจคนรุ่นใหม่เยอะมากที่จะเข้ามาร่วม บำเพ็ญประโยชน์กับพวกเราเพิ่มเติมขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในภูเก็ตและมันจะเป็นโมเดลต่อไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโมเดลนี้ถ้ารับการเผยแพร่ มันอาจจะทำให้สมาชิกภาพของเราเพิ่มขึ้นในปีหน้าๆและปีต่อๆไปรวมถึงการบำเพ็ญประโยชน์ที่มั่นคงและแข็งแรง ผม มา สี่สิบ กว่าสโมสรแล้วเกือบทุกสโมสร ผมใช้วิดีโอของเมืองแร่ภูเก็ตที่ได้รับรางวัลเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆสโมสร แล้วมันได้ผลมากนะครับทุกคนที่ไม่เคยเห็นทุกคนได้เห็นทุกคนไปงานภาคแต่ไม่ได้ดูทุกไปงานภาคโดดประชุมทุกคนไปงานภาคเอ๊ะ สะดุ้งกันทุกคน นะฮะ นครปฐมทัก นะฮะแล้วหลายๆท่านเองไม่ได้ใส่ใจเล่นมือถือแต่ผมไปเปิดเจาะทุกสโมสรเลยนะครับเกือบทุกสโมสรที่มีวิดีโอให้ผมผมเปิดหมดลิงก์ Wi-Fi ได้ผมเปิดหมดนะครับ แล้วมันก็เป็นผลกระทบที่ดีมากหลายคนมีไฟขึ้น หลายๆคนอยากจะทำมากขึ้นหลายคนอยากจะกลับมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไปและผมมอบให้กับทุกเกือบทุกสโมสรก็คือความมหัศจรรย์ ครับความมหัศจรรย์เนี้ย ผม เริ่มผมเริ่มจากที่แรกก่อนคือสตูลนะครับสตูลเนี่ยมีคนน้อยมากนะครับ แล้วคนที่อยู่ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในสตูลมีนายกอยู่สตูลคนเดียว นะครับ ผมไปมอบมหัศจรรย์ให้เขา นะครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆคือ สตูลท่านนายกกิติเนี่ย ท่านเป็นอดีตนายกอบตเก่า ท่านเคยทำวิ่งสันหลังมังกรของสตูล แล้วท่านก็ไม่รับการเลือกตั้งในสมัยต่อมา สองปีที่ท่านได้ไปเลือกตั้งไม่มีการวิ่งสันหลังมังกรที่สตูลดังมากในช่วงนั้น แต่ท่านก็มาเป็นนายกโรตารี่ ผมบอกทำไมคุณไม่ปัดฝุ่นคุณมี paper อยู่แล้วคุณมาทำใหม่ใส่หัวโรตารี่เข้าไปก็คือมหัศจรรย์แห่งสันหลังมังกร นะครับผมไปที่พัทลุงพัทลุงเป็นสโมสรเล็กๆที่น่ารักมาก มีคนที่มีน้ำใจแต่คนเขาไม่ได้เยอะเขาส่วนมากจะเป็นแม่ค้าแต่ถ้ามีสตังค์นะครับ คิมซังซูเขาต้องการทำโครงการระดับภาค ส่วนในปีหน้าทางผมก็สุที่มาทำกับท่านท็อปอูก็จะมาทำกับท่านธกิจที่นี่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รีบหาโครงการแล้วก็ประทับใจในโครงการของท่านจอมในตอนที่ทำตัวนี้นะครับเราก็นำเสนอเลยพอนำเสนอเนี่ยเราเสนอเสนอสองอันแหละแต่เราเชียร์นี้มากกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมันจับต้องได้มากกว่าแล้วดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็นำเสนอไปนะก็ขอไปสี่หมื่นท่านมาสามหมื่นแล้วก็มาแมทช์กันตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่าทีมก็ทีมอยู่ในนี้หมดนะฮะแมทว่าเราจะได้กี่หมื่นถามว่าทำไมต้องมีโรตารี่ปู่เจ้ามาด้วยพอดีท่านอรชรบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเป็น ต้นสังกัดของผู้ว่าการภาคทำมากกว่าเพราะว่าเขาให้มาผมไม่คือผมอะไรที่มันเร็วและทำให้มี impact ทำให้เกิดประโยชน์ของภาคผมทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็น เราก็มามองที่นี่อยู่แล้วตั้งนานแล้ว ก็เลยนำเสนอแล้วก็โอเคพอโอเค ถ้าเราชอบบอกว่า อย่างนั้นก็ต้องใส่โรตารี่ปู่ผมต้องขออนุญาตนะครับใส่โรตารี่ปู่เจ้าไปหนึ่งสโมสรเพราะว่าเป็นสโมสรต้นสังกัดของผู้ว่าการภาคนะก็เป็นสิบสองสโมสร นะรวมกับเกาหลีหนึ่งสโมสรแหละน่าจะเป็น ต้นสังกัดของท่านคิมซังซูแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทำเสร็จ ประมาณกุมภาเพราะกุมภาเขาจะว่างหน่อยหนึ่งเพราะเยี่ยม เยี่ยมสโมสรจบแล้วเหลือแค่สมุยพะงันอย่างเดียว นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่างนั้นผมคิดเนี่ยคิดเร็วๆผมผมคิดมหัศจรรย์ให้ณวันที่มาเยี่ยมทุกคนก็อย่างเมื่อกี้ท่านมูลนิธิบอกแล้วมหัศจรรย์เลยนะครับ
ประติมากรรมใต้ท้องทะเล
มหัศจรรย์ปฏิบัติกรรมใต้ท้องทะเล นะครับ แล้วมาโครงการที่ผมโคตรประทับใจก็คือพาน้องไปเที่ยวทะเลซึ่งเป็นโครงการที่ใครบอกว่าดูหลายๆครั้งก็ร้องไห้ทุกครั้งเพราะคลิปอันนั้นนะฮะ เพราะนั้น เพราะนั้นเนี่ยผมก็บอกเออผมก็ present ท่านท่านโก้ตลอดนะเนี่ยนายกก่อตั้ง เดี๋ยวต้องให้สตางค์ผมแล้วค่า present เนี่ย ทุกคนนะสี่สิบสโมสรรู้จักท่านคนเดียวเลย แล้วก็บอกเนี่ยนายกปีหนึ่งหนึ่งเก้าใส่หมวกเหลืองเสื้อส้มอ่าเห็นไหมนะครับผมก็บอกนะฮะ ก็พูดคุยไปโครงการนี้ผมนะผมอยากมาจริงนะแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แล้ว เมื่อกี้ผมก็บอกว่างั้นเอานี่ไป มาสการในการแบ่งปัน ก็ท่านลองไปดูว่าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะมันคือความมหัศจรรย์จริงความมหัศจรรย์ที่พวกเรามาเจอกันความมหัศจรรย์ที่พวกเราได้มาทำโครงการด้วยกัน มาทำโครงการเราก็ไม่ได้รู้จักกันมามากมายตั้งนานแต่ตอนนี้เหมือนผมสามคนยี่สิบแปดปีเนี่ย เหมือนพี่น้องกันครับ ไม่ได้เป็นสามีภรรยานะฮะ อย่าเข้าใจผิด ครับ อยู่ด้วยสมาชิกก่อตั้งนะครับเราเป็น charter member นะสามคนยี่สิบแปดปี นะครับแล้วผมประชุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดปีด้วย แต่ผมไม่บอกวันนี้เพราะอะไรไปฟังวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าท่านต้องไปเพราะผมจะพูดทีเด็ดสามอย่าง นั่นแหละครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเราแล้วคนที่เราไปให้เราก็ไม่รู้จักด้วย นั่นคือความมหัศจรรย์ที่เรา มีร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นผู้รับเป็นผู้ให้หรือผู้ที่เราจะเข้ามาร่วมอุดมการณ์กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อมั่น และผมมั่นใจในโรตารี่เหมืองแร่ภูเก็ตแต่ผมมีเรื่องเป็นห่วง สโมสรผ่านร้อนผ่านหนาวมา ยี่สิบแปด ปีของผมพอจะมีประสบการณ์ที่จะแบ่งปันท่าน นะครับ ท่านเกิดมาหกหรือเจ็ดครับ หกปีขึ้นปีที่หกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางเรื่องบางราวตอนนี้สโมสรท่านกำลังฟูขึ้นมานะครับแต่โรตารี่วงล้อมันหมุน ฟันเฟืองโรตารี่มีกี่ฟันเฟืองครับ อย่าเพิ่งบอกครับเราอย่าเพิ่งพูดเราชอบเฉลย ท่านใหม่ๆรู้ไหมครับมีกี่ฟันเฟือง ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ฟันเฟืองนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมุนรอบ การผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเกิดขึ้นตลอดเวลาในรอบวงล้อนะครับ เช่นกันครับทุกสโมสร มีการผลัด